เข้าที่แล้ว ประกอบส่วนประกอบอย่างอื่น ครบองค์ประกอบหมดแล้ว แบตเตอรี่ ระบบน้ำ ระบบไฟ ระบบน้ำมัน เข้าที่หมดแล้ว เครื่องติดแล้ว ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว เป็นอันว่าจบ เป็นอันว่าจบ เสร็จแล้วครับ น้ำไม่รั่ว น้ำมันไม่รั่ว